ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง A Car Review วันนี้เราจะพาไปรีวิวสิ่งที่ไม่เหมือนใครและน่าทึ่งสุดๆ 2026 Tiny 3-Wheeled Camper Tricycle หรือแคมเปอร์3ล้อขนาดจิ๋วรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ออกแบบมาเพื่อคนรักการเดินทางที่ต้องการอิสระและความสะดวกในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นนักเดินทางเดี่ยวคนทำงานออนไลน์หรือคนที่ชื่นชอบการออกแบบนวัตกรรมสุดล้ำ คันนี้คือคำตอบที่น่าสนใจจริงใจจริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนตัวรอเรือถอถุง 2026 Tiny 3-Wheeled Camper มาพร้อมรูปลักษณ์ที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟ การออกแบบผสมผสานระหว่างความมินิมอลสมัยใหม่และความลู่ลมแบบแอโรไดนามิก ตัวถังทำจากวัสดุอลูมิเนียมผสมไฟเบอร์กลาสที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้ประหยัดพลังงานและปลอดภัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังโค้งมนดูหรูหราและยังมาพร้อมไฟหน้าไฟท้ายและไฟ DRL แบบ LED ที่ช่วยเพิ่มความสว่างและความเท่ในตอนกลางคืน สีตัวถังมีให้เลือกหลายแบบแต่ที่โดดเด่นที่สุดคือสีขาวมุกผสมเงินด้าน ดูเรียบหรูและมีระดับล้อขนาดกระทัดรัดแต่วัสดุแข็งแรง ให้ความมั่นคงแม้บรรทุกของเต็ม น้ำหนักการกระจายสมดุลดีมากทำให้เข้าโค้งได้มั่นใจแม้จะเป็นรถสามล้อก็ตาม ด้านหลังติดตั้งกล่องเก็บสัมภาระเล็กๆและไฟสะท้อนเพื่อความปลอดภัย ขนาดของแคมเปอร์คันนี้ถือว่าเล็กมาก เพียงไม่ถึง 3 เมตรทำให้จอดง่ายขับในเมืองสะดวกและเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบได้สบาย เหมาะกับคนที่ต้องการรถเดินทางส่วนตัวที่คล่องตัวและไม่เทอะทะ มาดูภายในกันต่อต้องบอกเลยว่าดีไซน์ฉลาดสุดๆพื้นที่ทุกตารางนิ้วถูกใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ ภายในให้ความรู้สึกอบอุ่นและทันสมัย เฟอร์นิเจอร์เป็นแบบ modular ปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบโซฟาหลักสามารถพับเป็นเตียงนอนได้ในตอนกลางคืน เบาะทำจากโฟม memory ที่รองรับสรีระได้ดี ด้านนบมีช่องเก็บของขนาดเล็กและไฟ LED บรรยากาศที่ให้แสงนวลๆเหมาะสำหรับการพักผ่อนยามค่ำ ในส่วนของครัวแม้จะเล็กแต่ครบเครื่อง มีเตาไฟฟ้าแบบเหนี่ยวนำอ่างล้างจานพับเก็บได้และตู้เย็นขนาดเล็กที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ภายใน จุดเด่นคือสามารถเลื่อนชุดครัวออกไปด้านนอกได้ เพื่อทำอาหารกลางแจ้งขณะตั้งแคมป์ ถือว่าออกแบบมาอย่างชาญฉลาดและเหมาะกับไลฟ์สไตล์นักเดินทางจริงๆ ยังมีโต๊ะพับเล็กๆที่ใช้เป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะอาหารได้ พร้อมพอร์ตชาร์จ USB และช่องเสียบไฟทำให้เหมาะสำหรับคนทำงานออนไลน์หรือสายคอนเทนต์ที่ต้องการทำงานระหว่างเดินทาง การระบายอากาศก็ออกแบบมาดีมีช่องลมและหน้าต่างที่เปิดรับลมได้ตลอดเวลา และยังมีตัวเลือกเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดบนหลังคา ในด้านสมรรถนะ Tiny Camper คันนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า 100% มอเตอร์ขนาด 12 กิโลวัตต์ให้ความเร็วสูงสุดประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะไม่เร็วมากแต่เพียงพอสำหรับการเดินทางในเมืองและท่องเที่ยวใกล้ๆระบบขับเคลื่อนเงียบสนิทให้ความรู้สึกผ่อนคลายระหว่างขับขี่ แบตเตอรี่ให้ระยะทางสูงสุดราว 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และสามารถต่อแผงโซลาร์เซลล์เพื่อชาร์จเพิ่มเมื่อจอดกลางแจ้ง ระบบเบรกยังเป็นแบบสร้างพลังงานกลับ Regenerative Braking ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานอีกด้วย ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้เกาะถนนดีเยี่ยม แม้เป็นรถ3ล้อก็ยังขับได้มั่นคง ระบบกันสะเทือนทำงานนุ่มนวลพวงมาลัยตอบสนองไวเหมาะทั้งสำหรับถนนเมืองและเส้นทางแคมป์เบาๆ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่มองข้ามมีระบบเบรก ABS กล้องมองหลังและระบบควบคุมการทรงตัวตัวถังเสริมโครงเหล็กเพิ่มความแข็งแรง พร้อมเข็มขัดนิรภัยและถุงลมนิรภัยขั้นพื้นฐาน แม้จะไม่เทียบเท่ารถใหญ่แต่ก็ถือว่าปลอดภัยในระดับดีมากสำหรับรถขนาดนี้ ข้อดีอีกอย่างคือความประหยัดเนื่องจากใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ จึงไม่มีการปล่อยควันเสียเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟถูกกว่ารถน้ำมันมาก และบำรุงรักษาง่ายเพราะไม่มีเครื่องยนต์ซับซ้อน ในเรื่องราคา 2026 Tiny 3 Wheeled Camper ถือว่าคุ้มมากรุ่นพื้นฐานเริ่มต้นประมาณ 8,000 ดอลลาร์ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่ใหญ่และระบบสมาเต็มรูปแบบอยู่ที่ราว 11,000 ดอลลาร์ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับความสามารถที่ให้มา รถรุ่นนี้เหมาะกับนักเดินทางเดี่ยวหรือคู่รักที่ชอบออกทริปสั้นๆ แต่ก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ เช่นพ่วงท้ายเก็บของหรือเต็นท์เสริมด้านข้าง เพื่อขยายพื้นที่สำหรับทริปยาวๆได้อย่างง่ายดาย เมื่อได้ลองขับแล้วว่าจะรู้สึกได้ถึงความเรียบง่ายแต่ล้ำสมัย ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ไม่มีเกียร์ยุ่งยาก แค่ขับไปพร้อมวิวรอบตัวและบ้านเคลื่อนที่ขนาดจิ๋วของคุณ มันคืออิสระที่แท้จริงในการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีรุ่นนี้ยังมาพร้อมจอดิจิทัลแสดงข้อมูลครบทั้งความเร็ว ระยะทางแบตเตอรี่และระบบนำทางรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อเปิดเพลงหรือนำทางได้ รุ่นสูงสุดมีผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงที่สามารถควบคุมไฟและอุณหภูมิในห้องโดยสารได้อีกด้วย โดยรวมแล้ว 2026 Tiny 3 Wheeled Camper คือการปฏิวัติวงการแคมเปอร์ขนาดเล็กอย่างแท้จริง มันเล็กแต่ทรงพลังประหยัดแต่มีสไตล์ราคาย่อมเยาแต่ให้ความสะดวกครบครัน เหมาะสำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตแบบมินิมอล ชอบความอิสระและอยากเดินทางอย่างยั่งยืน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รักธรรมชาติ รักการเดินทางและชอบนวัตกรรมรถคันนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรมองข้าม 2026 Tiny 3 Wheeled Camper อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการท่องเที่ยวแบบส่วนตัว ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆนี่คือ A Car Review แล้วพบกันในคลิปหน้า